อืมอันนี้อร่อย
อันนี้อ๋อ
เนี่ยเห็นไหม
ชอบมันจะติดหวานไง
บอกแล้วดูลิ้นนี่ดูลิ้นนี่ดึงลิ้นออกมา
เป็นไง
อืมกรอบ
กรอบไหม
กรอบรสชาติดี
เป็นไง
ร้านค้าเลยเนี่ย
ใช่ไหม
อืม
เนี่ยกำลังว่าจะเปิดร้านกันที่นี่แล้วเนี่ย สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่เจี๊ยบในช่อง Hwanjeab Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นเมนูเด็ดอีกแล้วนะคะ เป็นเมนูสำหรับร้านส้มตำที่เขาต้องมีเมนูนี้ทุกร้านเลยนะคะ นั่นก็คือเมนู ปากเป็ดทอดนะคะทุกคน เป็นเมนูกับแกล้มนะคะ ที่หลาย ๆ คนอ่ะพอไปนะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรไปนั่งร้านส้มตำเนี่ยจะต้องสั่งเมนูนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูเนื้อทอด ปีกไก่ทอด ปากเป็ดทอด ไส้ทอดอะไรประมาณนี้นะคะ นอกจากเมนูส้มตำแล้ว โอเคค่ะ อันดับแรกเลยมาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่านะคะอย่าได้เสียเวลา
นี่ มาแล้วครับ ลูกค้ามาแล้ว
ลูกค้ามาแล้วค่ะเร็วค่ะทอดเสร็จยังคะ
ลูกค้าหิวอีกแล้ว ในส่วนของเครื่องปรุงปากเป็ดนะคะ ก็จะมีนี่เลย มีผงปรุงรสนะคะรสดีของเราแล้วก็พริกไทยนะคะซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวกระเทียม แล้วก็จะมีแป้งทอดกรอบของ Hwanjeab นะคะ ในการหมักด้วยนะคะไง
อืม
ในส่วนของน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีวันนี้เราจะใช้เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ก็จะมีพริกป่นนะคะข้าวคั่วน้ำมะนาวน้ำปลาแล้วก็ผงนัวนะคะรส
มาเลย
ผงนัวอันนี้เป็นผงชูรสนะคะสำหรับ
ผงชูรส
การทำน้ำจิ้ม และที่ขาดไม่ได้ของเรานะคะ นั่นก็คือนี่เลยแม่
โอ้
อ่ะ
เคยไม่เคยเห็นแบบ
ปาก
ปากเป็ด
ที่เขายังไม่ทอดอ่ะพี่
เป็ดนะคะใช่ใช่
เอออ่า
ใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้มันคือลิ้นมัน
นี่นี่ เออลิ้น
ใช่ไหม
นี่คือลิ้นมัน
ปากล่าง
เออไม่รู้จริงๆอ๋ออันนี้คือลิ้น
มันคือปากล่าง
ปากล่าง
เออ
นี่ไงเพราะว่าลิ้นอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะ
อ่า
เออตอนแรกนึกว่าเป็นทั้งอันนี้เลยอ่ะ
นี่นี่ทุกคน
ทั้งปากบนปากล่างเออ
บนล่างบนล่างแสดงว่ามันมีแต่ปากล่างอย่างเดียวปาก
ใช่ที่เขา
น่าจะ
บนมันน่าจะไม่มีเนื้อ
ขาย มันแข็ง
ใช่น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะอันนี้
อืม แล้วแล้วอันนี้ซื้อที่ไหนมาครับปากเป็ด
เราซื้อจากแมคโครนะคะ
โอ
นี่เลยนะคะไปเลือกดูกันได้เลย
้มีทุกอย่างให้เลือกสรร
แล้วก็ในส่วน
ซื้อมาแบบเขาฟีดหรือว่า
เป็นฟิต
อ๋อเป็นฟีดใช่ไหมอืม
ใช่ เป็นของแช่แข็งนะคะ อันนี้ แล้วก็ในส่วนผสมเอ้ย ในส่วนของเครื่องเคียงนะคะ ผักแก้มของเราก็จะมีนี่เลย ผักกาดขะเอ้ย ผักกาดหอมนะคะ แล้วก็แตงกวา แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ใบกะเพรา เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดด้วยนะคะ นี่เลยมี
ปากเป็ดชัดๆอีกทีได้ไหม
ได้ค่ะ
เมื่อกี้ทุกคนยังสงสัยว่าเราไปซื้อแมคโครมามันได้ปากเป็ดแบบไหนมา
นี่เลยเชิญดูเลย
อ่านี่ครับ ปากเป็ดที่ได้มาจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเนื้อ นะครับเป็นปากล่างอ่ะเป็นปากล่างของเป็ดนะครับเราซื้อมาที่แมคโครแพ็คนี้หนึ่งกิโลกรัมนะครับวันนี้เราจะมาทอดกินกันให้หนำใจไปเลย
ใช่แล้วค่ะ นี่ เพราะว่าถ้าเราไปเจอที่ร้านก็คืออย่าง ของเขามันมีมันมีหลายอย่างอะเนาะเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยเพราะมันมีทั้งน้ำมันทั้งอะไรหลายๆอย่างนะคะ
อ่า
มันก็เลยอาจจะแบบได้น้อยนะคะ
ได้น้อยโอเค
นี่เลย มามาหมักปากเป็ดกันก่อนเลยดีกว่านะคะอันดับแรกนี่ เริ่มขั้นตอนหมักปากเป็ดกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เริ่มเลยค่ะ นี่เลยเราก็ปากเป็ดนะคะ ใส่ลงไป นี่นะคะ อันนี้พี่เจี๊ยบล้างเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อ่า พอใส่ปากเป็ดเสร็จแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ กระเทียมนะคะ อันนี้พี่พี่เจี๊ยบใช้กระเทียมหนึ่งกำมือนะคะ หรือว่าหนึ่งหัวนะคะ กระเทียมกลีบใหญ่ใส่ลงไป แล้วก็
Okay.
ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ ใส่ลงไป เสร็จแล้วพริกไทยเพิ่มความเผ็ดนิดหน่อยนะคะหนึ่งช้อนชา ผงปรุงรสของเรานะคะรสดีนะคะ หนึ่งช้อนชาเหมือนกันนะคะ อ่าเสร็จแล้วเราก็คลุกนะคะทุกคน ให้ส่วนผสมมันเข้ากัน หมักแค่สิบห้านาที
โหแต่ปากมันใหญ่มากเลยนะ
นี่
อืมปากใหญ่กว่าที่เราซื้อกิน
ใช่ปากใหญ่มาก
ปกติปกติมันมันเล็กๆไม่ใช่เหรอพี่
ใช่ใช่ ที่เราเห็นหรือว่าต้องไปดูตอนทอด
อ๋อหรือเขาแบ่งแบ่งครึ่งเปล่า
ไม่แน่ใจแบ่งครึ่งไหม
เขาแบ่งครึ่ง
อ๋อเขาแบ่งครึ่งปาก
เขาหัก เออใช่
เขาแบ่งครึ่งปาก
อ๋อนี่
ครึ่งอีกทีหนึ่ง
แต่ของเราเนี่ย
ดูดิ
โอ้นี่มันปัก
ยัง
โอ้
หาน
เฮ้ยปากปากเป็ดก็น่าถูกมันเป็นปากเป็ด
ปากเต็มเต็ม
ก็แบ่งครึ่ง
ปากเป็ดปากเป็ด
นี่
เออสงสัยเขาแบ่งครึ่งว่ะพี่
น่าจะแบ่งเป็นแบ่งเนี้ยแบ่งเนี้ย
ลิ้นลิ้น ลิ้นซ้ายลิ้นขวาเลย
อืมใช่เออ
อ๋อ
อืม
ใช่ใช่
เฮ้ยวันนี้เราก็ได้กินแบบเต็มเต็มแล้วดิ
น่าจะใช่นี่นะคะ นี่
มันจะกรอบหรือเปล่าอ่ะมันใหญ่จัด
เออ
ต้องทอดทอดสองรอบแหละ
มีแป้ง
อืม
ต้องทอดรอบแรกให้มันพอสะดุ้งแล้วก็ลงไปทอดพักให้เย็นแล้วก็ลงไปทอดรอบสองนะคะทุก
อืม
Okay.
คน
ที่เราไปกินเห็นไหมไอ้เคี่ยวเคี่ยวมันของอันนะอร่อยมากเลยเวลาเรา
อ่ะ อันนี้เราหมักทิ้งไว้สิบห้านาทีนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูตอนทอดกันค่ะ
A few moments later.
เรามาทำน้ำจิ้มกันค่ะน้ำจิ้มแจ่วนะคะทุกคนนะอันดับแรกเลยนะคะเราจะใส่พริกป่นลงไปนะคะ
โอเค
หนึ่งช้อนโต๊ะก่อนเผื่อเผ็ดนะคะเดี๋ยวค่อยชิ้ม
โอ
แล้วก็ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วครึ่ง หนึ่งช้อนเหมือนกันเสร็จแล้ว น้ำมะนาวหนึ่งช้อน
วันนี้ทำเป็นแบบแจ่วมะนาว
ก่อนนะคะ ใช่ค่ะแจ่วมะนาว เพราะว่าแล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนนะคะ ไม่แน่ใจว่า รสชาติจะเป็นแบบไหนผงนัวนะคะใส่เยอะอร่อยเยอะ
อืม
หลายๆคนบอกมาอุ้ยแห้งอะ
แซ่บแซ่บ
แห้งไปนะคะคุณ
คนค่ะ
แค่น้ำจิ้มนี่ก็คือน้ำลายไหลแล้วอะ
น้ำลายสอเลยทีเดียวค่ะ
ใช่เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมะนาวกับน้ำปลาอย่างละหนึ่งนะคะ
อ่ามันแห้งไปใช่ไหมคะ
มันแห้งใช่ หืมกลิ่นมาเลยอะ
อืม
น้ำลายไหลแล้ววะ
พอใส่มะนาวลงไปนี่มันแบบ
ใช่
ทำให้ชวน น้ำลายสออ่ะ
คน ถูกต้องนี่นะคะก็เริ่มมีน้ำแล้วนี่ เสร็จแล้วนะคะ
อุ้ย
น้ำจิ้มแจ่วแค่นี้เอง
ไวมาก
ใช่ค่ะหืม
ชอบรสชาติแบบไหนก็เติมไปเลย
ปรุงเพิ่มใช่ค่ะ
อื้อหือเป็นไงเป็นไงเป็นไง
เฮ้ย โอ้โห ตอนนี้คือคือเรามีปัญหากับลมนะคะทุกคน
เดี๋ยว เดี๋ยวมีการบอกกูเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนอกจอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนอกจอ
ทุกคน
ไม่ได้เดี๋ยวจะทอทะเลาะกันในจอไง
เออ
เอ
มีการบอกเดี๋ยว
อ
เดี๋ยวนอกจอก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวนอกจอ มันยังไงวะพูดแบบนี่ยังไม่กล้าอยู่ใกล้เลยเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดกล้องนะไปก่อน
อันนี้เราก็ตั้งไฟ ไฟมะกรูด
อ๋อทอด
ขั้นตอนที่เขาบอกมีเอ่อทริคดีๆมาแนะนำนะคะพี่ก็ดูมาเหมือนกันเขาบอกว่าการที่จะทอดให้ใบมะกรูดมันสีเขียวสดไม่เหลืองหรือไม่แดงเกินไปนะคะเขาบอกว่าให้เอาใบมะกรูดน่ะ
อือหือ อืม อือหือ
ชุบน้ำอีกหนึ่งรอบนะคะก่อนที่จะลงไปทอดนะคะนี่เลยเดี๋ยวเราจะ
อืม ให้มันแบบ ฉ่ำๆน้ำ
ใช่ ถูกต้องแต่
แล้วมันก็จะกระเด็นมากเลยนะ
ใช่แต่ว่าตากล้องกับ คนทอดต้องหนีห่างนะทุกคน
อ่าได้ได้ลุ้นดี
ลุ้นนะ
ลุ้นระทึก
นี่เดี๋ยวเราใช้ <laughs> เราใช้ตะแกรงอันใหญ่นะ เพราะว่ามันจะได้ห่างๆไม่ต้องไม่ต้อง
แล้วมันต้องชุบแป้งไหมคะ อ๋อไปทอดได้เลยเหรอ
อันนี้ไม่ต้องใช่ค่ะอันนี้ไปทอดได้เลยนี่น้ำมันก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ
อืม
เราไม่ต้องรอให้ร้อนจัดนะทุกคน
โอ้อ๋อถ้าร้อนจัดเดี๋ยวมันกระเด็นใช่ไหม
ใช่แล้ว
เอาแล้วนะ
เอาแล้วนะทุกคนดูนะ
เอาละ หนึ่ง
ทุกคนดูนะ
สองสาม อ้าวไม่ฉู่ไม่ฉ่าเลย
เพราะว่าน้ำมันมันยังไม่ร้อนไม่ร้อนจัดไง
อ๋อยังไม่ร้อนจัด เราอยู่กันแบบเป็นธรรมชาตินะคะฝั่งนี้ก็คือแบบเออเขาก็ทำรถกันไปนะคะส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะมีเด็กนะคะกำลังปั้มกันอยู่นะคะตรงนั้นนะคะนะเลยค่ะ
เหมือนมีมวย
แล้วเราก็ทอดกันต่อไปค่ะ
ใช่ค่ะอันดับต่อไปนะคะเราจะใส่แป้งลงไปนะคะ คลุกลงไป อ่าแล้วก็คลุกเคล้า เติมน้ำนิดหน่อยนะคะทุกคน
Okay.
แป้ง Hwanjeab นี่
แป้งทอดกรอบสูตรไก่ทอดหาดใหญ่
อ๋ออร่อยนะทุกคน
นะคะ ใช่เลยสามารถไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Hwanjeab Shop นะคะหรือไม่ก็ TikTok แล้วก็ Shopee สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ
นี่ไปอุดหนุน
Okay.
อ่า
กันได้นะคะ
เสร็จแล้วเราก็จะเอาปากเป็ดลงไปทอดนะคะตอนนี้น้ำมันเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ
ทอดได้เลยเหรอคะ
ทอดได้เลยเพราะว่าเราหมักไว้บางส่วนแล้ว ปากเป็ดใส่ลงไปนะคะทุกคน ตอนนี้เราทอดด้วยไฟอ่อนนะทุกคนเพราะว่าเรายังไม่เร่งไฟกลัวว่าปากเป็ดมันจะไม่สุกนะคะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวพอใกล้ๆสุกแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยเร่งไฟนะคะเพื่อไม่ให้อมน้ำมันด้วย
Okay.
โอเคค่ะนี่เลยเสร็จแล้วนะคะปากเป็ดทอด เห็นไหมทุกคน นี่นะคะอันนี้พี่เจี๊ยบอ่ะได้ทำเป็นสองแบบอ่ะทุกคนบอกว่าอยากได้หนาๆกรอบๆใช่ไหมพี่เจี๊ยบก็เลย มีแบบชุบแป้งทอดสองรอบเลยนะทุกคนคือแบบหนาจุใจแน่นอนเลยนะคะนี่เลยไปเดี๋ยวเราไปให้คนในบ้านชิมกันค่ะ
One hour later.
อันนี้ปกติที่ร้านเขาจะแบ่งครึ่ง มันจะได้แบบทอดกรอบๆแต่ของเราเอาแบบเต็มๆเลยเต็มปากเต็มคำเลยแม่
ปากเป็ด อ๋อ
เคยกินไหมเคยกินปากเป็ดทอดไหม
แหม
ถามมาได้
ของหาไม่ได้
เออของอย่างนี้ไม่ต้องกินอยู่แล้ว
เออ ไปแล้ว
อืม
ไม่เคยเห็นออกไปข้างนอกด้วยกันเราก็เลยงง
นี่อันนี้แจ่วแล้วก็ซอสพริก
ทำไมจะไม่ออกกับก็ไปกินร้านนี่ไง
อ่าเห็นไหม
เขาผ่าซี่เนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่เต็มเต็มอย่างนี้เขาไม่จัดเต็ม
เออ
อ๋อ
อืมอันนี้แบบเต็มเต็มเต็มปาก
มันจัดเต็มมัน มันแพงไง
เออเขาจัดเต็ม อันนี้ดิ
ลองชิมมาได้กันดิ
ชิม อันนี้แจ่ว
โหกรอบไหมน่ะ
เหนียวไหมเหนียว
เป็ดมันเหนียวอยู่แล้วไง
หรือว่าเขาลวกหรือว่าเขาต้มก่อน
ไม่เหนียวเท่าไหร่
ไม่ต้มอ่ะเป็ดเขาเหนียวอยู่แล้ว
เหรอ
ใช่
ไม่เหนียวหรอกไม่เหนียว
เป็นไง รสชาติพอได้ไหมแม่ หรือกินกับ
ขาดเค็ม
อันนี้อันนี้เปรี้ยวว่ะ
ซอส อันนี้เปรี้ยวใช่ไหม
อืมเปรี้ยว
ลองจิ้มซอสพริกดิ
อันนี้ซอสพริก
เขาจิ้มซอสพริกกันจริงๆแล้ว
เพราะเห็นที่ร้านเขาซอสพริกใช่ไหม
ใช่
อืมอันนี้อร่อย
เนี่ยเห็นไหม
อันนี้อ๋อ
ถ้ามันจะติดหวานไง
บอกแล้ว
ต้องกินกับอันนี้
ถ้าพวกปากเป็ดทอดไก่ทอด
ถ้าของทอดนะของทอดมันต้องอย่างเงี้ยมันคู่กัน
ต้องกินกับอ๋อ
อ่าเห็นไหม
เข้ากันแต่มันจะเปรี้ยวหน่อย
อ่าเป็นไงเมนู
อืม
แต่ถ้าคนชอบเปรี้ยว
ปากเป็ดทอด
ถ้าคนชอบเปรี้ยวมันก็ได้อยู่นะ
วันนี้มันได้เต็มปากเลยเพราะว่าถ้าไปเรากินไปตามร้านของผ่าครึ่งเดียวมันก็ได้ชิ้นเล็ก
เพราะว่า ใช่ใช่อันนี้เราให้แบบเต็มปากเต็มคำไง
อืมเต็มปากเต็มคำ
เต็มเลยอ่ะเนี่ย
ยังไงก็ต้องแบ่งอยู่ดีเห็นไหมเนี่ย
อ่า
เออต้องฉีกไง
ไม่แต่มันเราทำกินเองไง
อืม
อ่า
อืม
อ้าวโธ่
ถ้าถ้าแบ่งครึ่งนี้แม่ก็ได้แก็บ
รสชาติเป็นไงครับ
รสชาติกรอบ มันเข้าเนื้อดี มันจะมีเค็มติดนิดๆ
อืม
อืม
อืมมัน มันอร่อยถ้ากินเปล่าๆก็ได้เลยนะมันไม่จืดไง
อ๋อ ก็คือไม่จืดเพราะว่าเราหมักไว้แล้วไง
เออมันไม่จืด เพราะมันเป็นหมักใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่
เออเออเนี่ยมันจะมันจะไม่จืด
อืมดูแม่แกะได้แบบ
กินเปล่าได้ไม่ใช่ไม่ใช่ดูเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อใช่
มันเหนียวไง
เนี่ยเออเนี่ย
ใช่ใช่พวกเส้น
ต้องดึง
ลิ้นมันพวกเนื้อข้างปากมันอะ
เออ
ใช
เยอะ
่
สำหรับเป็ดอ่ะ
อืมมันจะเหนียวหน่อยเอาควันกัดก็ได้ไม่เป็นไรแต่นี้ว่า เขาฉีกให้ดูไง
แล้วใช่
อ๋อ
เนี่ย
โอเคนะคะสำหรับปากเป็ดทอดของพี่เจี๊ยบนะคะ
โอเคใช้ได้
สำหรับใครก็ไปแบ่งครึ่งก็ได้นะคะจะได้กรอบๆนะคะอันนี้เราแบบให้คนในบ้านกินแบบเต็มคำ
คนทำขี้เกียจผ่า
ไปเดี๋ยวไปให้น้องๆชิมกันค่ะเดี๋ยว
มา
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ต้อง
เฮ้ย อันนี้ อันนี้มันจะเหมือนเกินไป
ไม่ไม่ต้องแสดงให้เหมือนขนาดนั้น
อันนี้ อ่ะ
แหมรีบจับเลยนะ
เฮ้ย
ของดีของดี
อ๋อแสดงว่าใช่เฮ้ยแสดงว่าใช่อ่ะ
บูกาเด้น
โห
โน้ดีลองชิมเลยอันนี้ซอสพริก
หน้าตามัน
อันนี้แม่บอกว่ามันออกเปรี้ยวไปหน่อย
เปรี้ยวไปนิดนึงใช่ไหม
ใช่
นี่ค่ะทุกคน
เฮ้ย
นี่เห็นไหม
อันใหญ่มาก
มา ไหนลองขอชิมมั่ง
ขออนุญาตนะคะทุกคน
นี่
ของดี
ปากเป็ด
ใช่ปากเป็ดทอดนะคะ
นี่เลย
มือพี่ชาติจะดำไปหน่อยนะเพิ่งซ่อมรถนี่ดูลิ้นนี่ดูลิ้นนี่ดึงลิ้นออกมา
เป็นไง
อืมกรอบ
กรอบไหม
กรอบรสชาติดี
เฮ้ยเหมือนไหมเหมือนแถวร้านไหม
เหมือน
แต่ที่ร้านจะออกเป็นสีแบบสีกรอบสีแบบสี
อืม
อืม
แป้งแป้งจะหนา
ใช่
แป้งจะหนากว่า
ที่ร้านแป้งบางกว่าเรา
เหรอ
อืม
แบบ
บางกว่าเหรอ
แบบนี้แหละแต่ว่าเขาหั่นครึ่งไงพี่
อืม
อ๋อเออว่ะ
อืม
มันก็เลยแบบว่า
ใช่ แลดูแบบ
อืม
อีกอีกเป็นอีกสีหนึ่งอะเนาะ วิแต่เราก็ไม่เคยกินอะเนาะเดี๋ยวลองกิน
ลองกิน
อร่อย
เฮ้ย
เพราะว่าพี่ชาติไปร้านส้มตำมาเนี่ยไม่เคยนะ
สั่งตลอดใช่ไหมหรือว่าหรือให้สั่ง
ใช่
สั่งมาก็กินคนเดียว
สั่งสั่ง
พี่เจี๊ยบไม่กิน
ใช่เพราะพี่ไม่ค่อยกินพี่ไม่ค่อยกินเป็ด อืม กรอบอะ เหมือนที่
มันกินได้ทั้งปากเลย
เหรอ
ตัวปากมันเนี่ยเคี้ยวได้หมดเลย
อืมเนี่ยเนี่ยเหมือนที่พี่ชาติบอกเลยถ้ากินกับซอสพริกนี่คือโอ
อืม
เข้ากัน
เคเลยอ่ะอืมอันนี้คือตัดออกเลยนะคะน้ำจิ้มแจ่ว ตัดทิ้งไปก่อน อืมแล้วก็
อร่อยตรงนี้ตรงขอบๆที่มันมีเนี่ย
ใบกะเพรา
เฮ้ยเหมือนที่เขาขายเลย
มาไหม
อืม
เหมือนเลย
เปิดร้านแบงขายได้เลย
เฮ้ย เดี๋ยวเราเปิดร้านกันที่นี่เลยแล้วกัน
อืม
อืมได้หลายเมนูแล้วนะ
อืม
ใช่
อืม
อร่อยทุกคน
เฮ้ยแจ๋วว่ะกินกันเฮ้ย
มามามา เป็นไง
ปากเป็ดเราไปกินที่ร้านได้ชิ้นเล็ก
ใช่อันเนี้ย
เนื้อ เต็มปากเต็มคำ
เต็มเต็ม
อันนี้คือลิ้นมันใช่ไหม
ใช่
อืม
ลิ้นเฮ้ยแต่เนื้อมันก็เยอะนะ
เนื้อ
เนื้อมันเยอะมาก
อืม เนื้อเยอะมากอืมเป็นไงเนาะอร่อย
จะอาบน้ำมันแล้วเพิ่งจะไปดูพ่อมัน
อร่อยไหมได้แบบเต็มเต็มเนาะ
อือหือ
ที่ร้านแค่ครึ่งเดียว
ใช่ก็คือก็ป่า
ที่ร้านน่าจะได้ประมาณหนึ่งสองประมาณสามชิ้น
ปลาครึ่ง สามชิ้นไหม
สามเนี่ยสามปากอ่ะ
สามชิ้นหั่นครึ่ง
อืม
เออสามชิ้นหั่นครึ่งมันก็จะได้เป็นหกอย่าง
อ๋อสามชิ้นอ๋อ
ได้ไหมหก
เงี้ย
อืมแม่
อร่อยใช่ไหม
อืมใช้ได้เลยอ่ะ
ใครใครไปไหน
เคี้ยวเพลิน
อือหือ
เพลินเพลินเพลิน
เมนู
เฮ้ยแต่
เหมาะกับการทำกินเป็นครอบครัว
สำหรับพี่เจี๊ยบไม่เคยกินนี่ก็คือถือว่าโอเคนะอร่อยนะ
ได้ไหม เนี่ย
อร่อย
ตรงปากคือกินหมดเลยเหลือแค่เนี้ย
อืม
เหรอ
มันกรอบไงช่วงปลายปลายปลายมันยิ่งกรอบใหญ่
อืม
อืม รสชาติถือว่าเด็ดเลยทุกคนสามารถไปลองทำตามดูนะคะซื้อปากเป็ดเอ่อซื้อปากเป็ดในแมคโครนะเราซื้อ
โลเท่าไหร่คะ
ร้อยกว่าบาท
มาน่าจะร้อยกว่าบาท
อืม
อืม
เป็นถุงหนึ่งกิโล
ขายได้กำไรนะ
ขายกำไร
อืม
ขายได้
ใช่
เยอะมาก
กำไรนะ
เพราะว่าจานหนึ่งก็แปดสิบร้อยหนึ่ง
นี่นะคะ
อืม
ใช่สามารถไปลองทำตามกันดูได้นะคะสำหรับปากเป็ดทอดของพี่เจี๊ยบนะคะนี่เลยก็แค่ชุบแป้งทอดกรอบก็ได้นะคะธรรมดานะคะไม่ต้องหนามากนะคะมันจะได้ถึงรสชาติแบบนี้เลยนะคะรสชาติแบบ
ไม่ได้สปอนนะครับ
ใช่
ไปหาดูเอาในในแมคโคร
ถูกต้องค่ะไปหาดูหาซื้อกันได้ตามสบายเลยนะคะ
ได้วะ
มา
อ่ะ
What is this?
อันที่แป้งแป้งบางเขากินไปหมดแล้ว
เหรอ
เหรอใช่
เหลือแต่แป้งหนาซะด้วย
ถูกต้อง
แต่เป็นพิซซ่ากันตัวท็อป
เออ
มาเอาบอกนี้เป็นไง
พิซซ่าแป้งหนา
อืมอืม
เป็นไง
ร้านค้าเลยเนี่ย
ใช่ไหม
อืม
เนี่ยกำลังว่าจะเปิดร้านกันที่นี่แล้วเนี่ย
อืม
ปากเป็ดทอดอย่างเดียว
อร่อยนะโอ้โห
เฮ้ย ที่สำคัญนะ
กำไรไหม
ที่สำคัญนะ
ต้องผ่าแบบเขาแหละ
เนี่ยถุงเนี้ยร้อยเจ็ดสิบหรือร้อยเก้าสิบกว่าบาทเอง
อืม อืม
อืมประมาณนี้แหละ
ขายสองสองจานก็คืนทุนแล้ว
อืม
ใช่
กำไรเยอะอยู่
แล้วมันได้หลายปากด้วยนะ อันเนี้ยไม่ใช่แบบน้อยๆนะ
แต่ยังไม่รวมแป้งรวมน้ำมันรวมอะไรนะที่จริงมันก็มีค่าอะไรอย่างอื่นด้วย
ถูก ใช่มันมีถูกต้อง
ต้นทุนเต็มที่ก็ไม่เกินสี่ร้อยถ้าถ้าเต็มที่น้ำมันด้วย
อืม โอเคนะคะสำหรับ อีพี
อร่อยนะอืม
นี้ ปากเป็ดทอดกรอบของพี่เจี๊ยบนะคะ
เด็ดเลยอ่ะ
ไปลองทำตามกันดูนะคะ
ตากล้องยืนแทะเลย
เออ ไปลองทำตามกันดูนะคะสำหรับ
รสดีอ่ะ เนื้อแน่น
อีพีนี้ปากเป็ดทอดกรอบของพี่เจี๊ยบนะคะฝาก อี พี นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วยจะได้มีเมนูมานำเสนออีกเรื่อยๆนะคะสำหรับ
อืม
อี พี นี้
อืม